สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นก็คงต้องแสดงความดีใจกับหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเลขนางสาวไทยของเรานั่นเองได้ผงาดฟ้าอีกแล้วว่างั้นเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ ๆ ที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ อาจารย์แต่เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมที่สอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโง่เฮงแต่ว่าวิชาที่กำลังพูดไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะก็วิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณตัวเลขออกมานะคะ จนมีรายการอันนี้เกิดขึ้นมาได้นะคะ ก็เป็นวิชาที่อาจารย์ใช้เวลาในการศึกษาถึง สิบหก ปีค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะคะ บอกได้อย่างนั้นเลยนะคะ เป็นวิชาที่โดดเด่นมากๆนะคะ อาจารย์ใช้เวลาในการศึกษาถึง สิบหก ปีบอกได้เลยว่าวิชานี้มันชัดเจนนะคะ ประมาณนั้นท่านใดอยากจะเรียน อยากจะเรียนก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ มีด้วยกันอยู่สองชุดก็คือชุดของวิชาดาวนำโชคกับวิชาของอ่า การการใช้สูตรหนึ่งเพราะว่ามีหลายท่านจำนวนมากเลยที่ได้สูตรไปแล้วใช้ไม่เป็นนะคะอาจารย์ก็เลยต้องเป็นต้องเปิดสอนคอร์สเพื่อหาเคล็ดลับออกมานะคะ เพียงแค่คุณลงทุนแค่เพียงไม่กี่ตังค์เพียงแค่ประมาณ สามพันหกร้อย นะคะ คุณก็จะได้กำไรถึง สองหมื่น กว่าบาทนั่นเองอยากได้อย่างนี้เข้ามาเรียนค่ะนะคะก่อนอื่นเราคงอาจจะต้องมาดูดู ผลงานกันก่อนว่าผลงานเป็นอย่างไรนะโอเคค่ะ ในส่วนของวิชาของ คลิปนะคะทักษะพารวยเนาะก็รัฐบาลข้างล่างค่ะออกแปดเก้าตรงๆค่ะและก็ของรัฐบาลเอ่อของออมสินสีชมพูเนาะก็จะเป็นสี่หนึ่งบนนะคะประมาณนั้นค่ะตามนี้นะคะต่อไปค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะเลขเด็ดตาทิพย์เนาะอาจารย์บอกว่าสี่เป็นนางสาวไทยคุณพี่เราบอกว่าขอบคุณเลขนางสาวไทยอาจารย์ไต่มากๆนะคะก็ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะที่เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักเสมอมานะคะเลขที่ออกคือห้าสี่สี่แต่เอาจริงๆนะมัน ก็พูดยากเนาะมันเป็นเลขเบิ้ลมันอาจจะทำให้คนที่ใช้สูตรหนึ่งอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ง่ายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเคยเคยพูดต่อแล้วกันเนาะนะคะสามตัวบนห้าสี่สี่นี่นะคะสองตัวบนสี่สี่นี่สองตัวล่างแปดเก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะแปดเก้าเนาะอืมนะคะสามตัวล่างค่ะนะคะก็คือ หกหกสี่แปด หาเลขไม่เจอหกสี่แปดนะคะอีกชุดหนึ่งค่ะแปดแปดสองอีกชุดหนึ่งค่ะสี่ห้าหกแบบนี้เลยนะคะ ชัดเจนแจมแจมโบ๊ะว่างั้นเลยเนาะนะคะโอเคนะแล้วก็ ส่วนในสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งของเราจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนซึ่งสูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันอย่างไรนะคะสูตรหนึ่งคือเบิ้ลหามไม่นับเอาไม่อยู่ค่ะนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยเนาะแต่ถ้าเป็น สูตรสองอ่ะอาจจะเข้า ถ้าถ้าคุณสมมติว่าอาจารย์บอกว่าเลขสี่เด่นเลขสี่เป็นนางสาวไทยคุณไปดูที่ล็อกสี่เลยก็จะออกสี่ห้าสี่แบบนี้ค่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สี่สี่ห้าผู้ผิดค่ะสี่สี่ห้าเนาะแต่ถ้าคุณได้เลขห้ามาคุณดูที่ล็อกห้าเลยค่ะก็จะออกห้าสี่สี่แบบนี้ตรงๆเลยนะคะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสูตรหนึ่งเนี่ยเบิ้ลหาไม่นับดังนั้นเวลาพอมันเป็นเลขเบิ้ลแล้วสูตรหนึ่งจะเอาไม่อยู่นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะโอเคค่ะต่อไปค่ะเรามาดูเลขดับล่างกันนะคะงวดนี้ข้างล่างออกแปดเก้าค่ะนะคะแต่ไม่ใช่เก้าแปดนะแปดเก้านะคะเรามาสแกนกันว่ามีเลขแปดเก้าอยู่ในตรงนี้หรือไม่ตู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  ตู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 นั่นสัญญาณเตือนมาแล้วค่ะว่าเลขดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะก็ต้องอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นแค่ไกด์ไลน์หรือเอ่อเอ่อแนวทางในการลดต้นทุนนั่นเองเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินมากมายในกับการลงทุนเยอะแยะนะคะประมาณนี้ เนาะ โอเค นะคะ ก่อนจะไปอ่านเลขดับบนค่ะเลขดับบน นะคะสำหรับเลขดับบนนะคะ ในตรงนี้ข้างบนออกสี่สี่เรามาสแกนดูกันนะคะว่าข้างบนเนี่ยจะดับอยู่หรือไม่นะคะมาสแกนดูค่ะตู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  ตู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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะว่าดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะก็แบบนั้นเลยค่ะนะจ๊ะอ่าเนาะสำหรับเลขดับบนข้างล่างงวดนี้นะคะงวดนี้งวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกเจ็ดนะคะก็ อาจารย์ให้เลขศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เก้า สี่ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด หนึ่งแล้วก็ห้า สี่ค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สามแคปเจอ หนึ่ง สอง สามแคปเจอ หนึ่ง สอง สามแคปเจอโอเคค่ะน่าจะทันนะคะโอเคขออนุญาตวางละ ก่อนอื่นก็คงอาจจะต้องขอแสดงความดีใจกับหลายๆท่านแล้วก็ต้อง สวัสดีปีใหม่ค่ะเอ๊ะอาจารย์เนาะสวัสดีปีใหม่ก็ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆเหมือนเดิมหรือยิ่งกว่าเดิมนะคะขอให้รวยๆมากๆสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะโควิดเริ่มกลับมาแล้วก็ระวังดูแลตัวเองให้เยอะๆนะคะอาจารย์ก็จะดูแลด้วยการกินวิตามินซี <laughs> นะคะเพราะว่าปิดแมสแล้วมันหายใจไม่ทันอาจารย์ก็อาจจะใช้วิธีการกินวิตามินซีหรือกินของเปรี้ยวๆเช่นส้มโอนะคะหรือส้มหรือมะนาวมะนาวอย่างนี้ค่ะก็จะช่วยได้เนาะแต่อาจารย์จะซัดด้วยวิตามินซีอย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าอ่าพอเราปิดแมสแล้วจะหายใจไม่ค่อยคล่องตัวนักนะคะอึดอัดอึดอัด <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆเลยนะคะปังๆให้มากๆรวยยิ่งกว่าเก่านะคะรวยมากๆสุขภาพแข็งแรงมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นนะคะรวมไปจนถึงนะคะนะความเป็นอยู่ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเลยนะคะแต่ปัจจัยที่สำคัญก็คือว่า ในช่วงของตรงนี้เนี่ย การงานเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างมันดาวลงหมดเลยนะคะมันก็อาจจะเป็นเหตุหรือเป็นต้นทุนที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเบื่อเซ็งเนาะแต่ถ้าท่านใดอยากจะได้วิธีการแบบ เขาเรียกว่าเส้นทางลัดนะคะในการที่จะเข้า วี พี ในการที่จะเข้า วี พี เพื่อหาตัวเลขโดดเด่นเข้ามาเนาะนะคะก็วิธีกันง่ายๆก็คือแค่บูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นที่หมายเศรษฐีซึ่งคุณสมบัติพิเศษของมันคือมีตัวเลขขึ้นนะคะหนึ่งเส้นนะคะ ก็จะได้ วี พี ของจันต่ายจากสามงวดเป็นห้างวดแถมให้จนถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยค่ะนะคะห้างวดเนาะแล้วก็อาจะได้ส่วนลดจากราคาป้ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรเลยค่ะนะคะสำหรับท่านที่จะเข้า วี พี สาม อ่า สิบห้างวดก็คือสามเส้นอาจจะเป็นพี่หยกน้ำผึ้งนะคะพี่หยกน้ำผึ้งเนาะหรือปีเสียเปลี่ยนสีจะมีโชคใช้เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสี สีแดงหรือสีชมพูเข้มนั่นเองนะคะหรือพี่หินถูกหวยเลยค่ะนะคะอยากรวยอยากถูกหวยก็เข้ามาเป็นหินถูกหวยและตรงกลางก็จะเป็นไพไรท์เขาเรียกว่าหินดูดซับดูดโชคลาภดูดเงินทองนั่นเองนะคะประมาณนั้นเนาะหรือจะเป็นพี่หยกเขียวหรือจะเป็นอ่าอันนี้เลยค่ะอ่าลูกประคำนะคะอยากได้ก็แวะเวียนกันเข้ามาเนาะนะคะหนึ่งเส้นสามเส้นจะได้ วี พี ของจันตัดสิบห้างวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและได้ทั้งได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะนะคะอยากได้ก็ทักกันเข้ามานะคะตามอันนี้เลยค่ะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะนะจ๊ะอืมและปฏิทินล่ะมาหรือยังอ่าปฏิทินปีหกเจ็ดมาแล้วนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับเอ่อ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อาจารย์ก็เปิดไม่ทัน แป๊บเดียวค่ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงของเลขดับล่างอาจารย์จะนับให้ละกันเนาะเพราะว่าอาจารย์ไม่ทันได้นับ นะคะ รัฐบาลออกห้าสี่สี่ข้างล่างแปดเก้าเนาะก็จะไปออกในส่วนของเก้าแปดนะคะข้างบนออกเอ่อออมสิน ขออนุญาตแป๊บเดียวนะออมสินออกสี่หกสี่หนึ่งข้างล่างสาม สองนะคะก็จะไปออกสี่หนึ่งแล้วก็สองสามแบบนี้เต็มเต็ม เต็มเต็ม มันเหมือนเฉี่ยวตลอดเลยเนาะอ่ะ ค่ะนี่ เนาะก็ขอดึงเข้ามาเนาะนะคะก็ในส่วนของวันที่สามสิบนะคะในเลขของปฏิทิน อาจารย์ให้เด่นคือเลขแปด นะคะแล้วก็เลขเก้านะจริงๆสองก็เข้านะมันไปเข้าส่วนของออมสินนะคะก็จะเข้าเลขวิ่งทั้งหมดเลยก็คือแปด สอง เก้า แปดก็ออกแปด เก้านั่นเองนะคะแต่อาจารย์ให้เก้า แปดเนาะส่วนสองส่วนเอ่อรัฐเอ่อออมสินนะคะอาจารย์ให้สอง สามออกสาม สองแล้วก็สี่ หนึ่งออกสี่ หนึ่งตรงๆเลยแบบนี้นะคะอืมเนาะก็น่าชื่นใจนะคะแต่ว่าจะเข้ากี่งวดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะคะเอ๊ะในช่วงของเลขดับล่างแล้วกันเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้นับมาให้ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะนะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายเพื่อสั่งซื้อปฏิทินเลขเด็ดเอ่อเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปีหกเจ็ดนะคะในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะ รีบหมด <laughs> รีบหมดนะคะเพราะว่าช่วงของเดือนที่แล้วเรา ปีที่แล้วเนี่ยเราจะมีแถมแถมให้ด้วยนะคะแต่รอบนี้นะคะ นี่เลยเนาะใครสั่งในช่วงของเดือนมกราจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายฟรีอีกสามงวดนะคะในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราก็ได้อันนี้ด้วยนะคะหนึ่งเล่มในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ค่ะนะคะ หรือจะติดต่อเบอร์เก่าก็ยังได้อยู่นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายนะคะแล้วหรือโทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการดูดวงสั่งปฏิทินหรือการเข้ามาเรียนวิชาดาวนำโชคก็ดีสูตรหนึ่งก็ดีหรือวิชาอื่นๆก็ดีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะวันนี้อาจารย์อาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะคะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หวังว่าช่องของเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการได้นำโชคลาภให้กับทุกท่านได้รวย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 ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย